สวัสดีครับเพื่อนๆสายนักลงทุนทั้งหลายครับวันนี้มาเข้าสู่ทางด้าน อี พี สองครับกับแนวทางโครงการสามตัวนะครับวันนี้ก็มีมาฝากครับสามตัวสามสนามครับที่คัดสรรให้เพื่อนๆครับได้ติดตามครับสำหรับตัวหน้าช่องกันเลยดีกว่านะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมเช่นเดิมครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับแอปเขียวนะครับ ซี เอช เอ เจ็ดสามตัวนะครับมี at sign นำหน้านะครับหรือว่าจะไปที่ทางด้านลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้ครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับเริ่มที่ทางด้านคู่แรกครับวันนี้ผมหยิบยกไปรายการแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษครับเป็นทางด้านทีมจ่าฝูงครับเลสเตอร์ซิตี้ครับพบทางด้านม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับวันนี้ก็เป็นทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ ต่อที่ครึ่งลูกนะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับในเกมที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยครับหลังจากที่พวกเขานี่แพ้ โคเวนทรีครับที่สามประตูต่อหนึ่งจากที่สิบสองนัดพวกเขาไม่เคยแพ้ใครเลยครับแต่ยังเชื่อมั่นครับเกมในบ้านของพวกเขาครับน่าจะกลับมาได้นะครับแล้วก็แก้ตัวให้แฟนๆได้ชื่นมื่นเกมวันนี้ครับเลือกเชียร์ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับที่ครึ่งลูกนะครับผม ส่วนตัวที่สองครับเป็นทางด้านแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับเป็นทางด้านกินีบิซาวนะครับลงเตะพบทางด้านทีมชาติไนจีเรียนะครับลงเตะในเวลาเที่ยงคืนนะครับเวลาบ้านเรานะครับดูจากสกอร์ครับที่สองเกมที่ผ่านมาครับไนจีเรียผลิตสกอร์ได้น้อยมากนะครับสองเกมที่ผ่านมาพวกเขายิงแค่สองลูกเท่านั้นแล้วก็เสียหนึ่งนะครับส่วนทางด้านกินีบิซาวนะครับจริงอยู่ครับในเกมที่แล้วพวกเขาแพ้กับท่านกินีแบบเละเทะมากครับสี่ประตูต่อสองครับแต่เชื่อมั่นนะครับกับเกมนี้พวกเขาน่าจะแก้ไขในจุดที่ผิดพลาดนะครับหลังจากเสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับผมเชื่อว่านะครับวันนี้นะครับไนจีเรียชนะได้อยู่แต่ชนะกินีบิซาวไม่เกินสามเมล็ดอย่างแน่นอนครับวันนี้เลทสูงต่ำบทมาที่ครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับวันนี้ผมให้มุดไปที่สกอร์ต่ำไปได้เลยครับเชื่อว่าคู่นี้จะยิงกันไม่เกินถึงสามลูกอย่างแน่นอนครับก็จัดได้ที่ทางด้านสกอร์ต่ำกินีบิซาวนะครับในรายการแอฟริกันเนชั่นคัพครับไปกันคู่ที่สามนะครับไปรายการนะครับเชกุน่าสเปนนะครับหรือว่าลาลิก้าสองของสเปนครับเป็นทางด้านทีมจ่าฝูงครับเลกาเนสวันนี้เปิดบ้านพบทางด้านปูกอสซีเอฟนะครับลงเตะในเวลาตีสองสามสิบนาทีก็เป็นทางด้านเลกาเนสครับที่เปิดต่อบูกอสไปที่นะครับครึ่งลูกนะครับหรือว่า ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับทีมจ่าฝูงครับอย่างท่านเลกาเนสครับช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะฝืดเคืองเลยทีเดียวครับเกมในบ้านห้าเกมที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชัยชนะแค่แมตช์เดียวเท่านั้นครับผิดต่างกับท่านด้านทีมเยือนอย่างท่านบูโกซีเอ็มนะครับที่ห้าเกมเยือนครับของพวกเขานะครับ ทำผลงานได้ดีครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็ชนะทางด้านเลดออสต่างประเทศอย่างต่อเนื่องไปถึงห้าเกมติดแล้วครับกับเกมเยือนนะครับครับผมเชื่อว่าทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านบูกอสนะครับน่าจะยันทางด้านเลกาเนสแล้วเก็บแต้มครับอย่างน้อยหนึ่งแต้มออกไปจะถิ่นเลกาเนสทีมจ่าฝูงไปได้นะครับเชื่อว่าบูกอสวันนี้ไม่น่าจะแพ้ทางเลกาเนสครับสรุปครับสามตัวนะครับแนวทางนะครับบอลชุดบอลสเต็ปครับที่ให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับตัวแรกนะครับให้ยืนอยู่ที่ที่ทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับไปที่ครึ่งลูกได้เลยครับตัวที่สองครับให้อยู่ทางด้านสกอร์ต่ำกินีบิซาวครับที่ ส องจุดห้าทับสามครับหรือว่าสองลูกครึ่งควบสามนั่นเองครับส่วนตัวซ้ายครับมาอยู่ที่ทางด้านบูโก ซี เอฟ ครับลองไปได้ที่ครึ่งลูกนะครับก็มีมาฝากครับสามตัวสามสนามครับใครที่ชอบนะครับในสามตัวนี้ก็จัดไปได้ครับใครที่สวนก็ไม่ว่ากันนะครับชอบจัดขัดส่วนครับตามสโลแกนเลยนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าชมรมนะครับฝากไว้ด้วยครับที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอท่านโชคดีมีชัยครับขอบคุณครับ